ห้า สัญลักษณ์ลายมือฟ้าประทาน ใครมีคุณคือผู้วิเศษ พรสวรรค์ที่ถูกซ่อนไว้ ไม่ว่าจะมือซ้ายหรือมือขวา หนึ่ง สัญลักษณ์ดวงตาสวรรค์ เปรียบเหมือนเบื้องบนที่ส่งมา จะเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดชอบเรียนรู้ มักโชคดีอยู่เสมอ สอง สัญลักษณ์สามเหลี่ยมหรือพีระมิด คุณคือผู้ที่มีจิตใจดี ผู้ทรงพลังอำนาจ ถ้าคุณรู้จักให้อภัยผู้อื่นจะทำให้คุณโชคดี มีความมั่งคั่ง ร่ำรวย เกียรติยศชื่อเสียง สาม สัญลักษณ์ผู้เยียวยา เป็นเส้นตรงแบบนี้หรือมากกว่าสี่เส้น มีความสามารถพิเศษในการพูดให้กำลังใจคนอื่น สร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นหายจากความทุกข์ได้ สี่ สัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือ คุณคือคนที่มีสัมผัสพิเศษ มักเป็นคนใจบุญ แคล้วคลาดปลอดภัย เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ห้า สัญลักษณ์ดวงดาว บนเนินอัจฉริยะ บนเนินอังคารสูง เป็นคนที่ฉลาด มีอำนาจเงินตรา